แม่แท้ๆยังทิ้งลูกได้แต่ทำไมหมาตัวนี้ถึงไม่เคยคิดจะทำแบบนั้น เด็กน้อยผู้ถูกทอดทิ้งหญิงสาวผู้หนีตายและหมาผู้ภักดีจนวินาทีสุดท้าย ท่ามกลางสายฝนและความมืดมิดบางสิ่งกำลังเฝ้ามอง บางสิ่งที่ไม่ยอมจากไป บางสิ่งที่พร้อมสู้แม้กระทั่งความตาย เรื่องราวสะเทือนใจสั่นประสาทและชวนขนลุกที่คุณไม่มีวันลืม คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมเลือน แม่ใจร้ายทิ้งลูกได้แต่ทำไมหมาตัวนี้ถึงไม่มีวันทำแบบนั้น เสียงร้องแผ่วเบาดังมาจากซอกถังขยะ เป็นเสียงแหบพร่าของเด็กทารก อากาศชื้นเย็นกลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารคลุ้งไปทั่ว ขยะกองโตเคลื่อนไหวเล็กน้อย เงาสีดำโผล่ออกมาจากใต้กองขยะ เป็นหมาตัวหนึ่งขนยุ่งเหยิงเปรอะเปื้อนโคลนและเศษอาหาร มันใช้จมูกดุนบางอย่างที่อยู่ใต้ตัวมัน เสียงร้องดังขึ้นอีกครั้ง ใต้ร่างของมันคือทารกน้อย เด็กแดงตัวเล็กถูกห่อด้วยผ้าเก่าขาดรุ่งริ่ง แววตาหมาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง มันใช้ลิ้นเลียใบหน้าทารกเบาๆ เสียงลมหายใจของเด็กแผ่วเบาจวนจะขาดห้วง ร่างเล็กสั่นสะท้านความเย็นกัดกินผิวเนื้อบาง แต่ร่างของหมากลับอุ่นมันแนบกายให้เด็กน้อยซุกตัว ฝนเริ่มโปรยลงมาเม็ดใหญ่และเย็นเฉียบ หมาขยับตัวใช้ร่างของมันบังสายฝน เด็กน้อยไอเบาๆเปลือกตาขยับไหว แต่ยังไร้เสียงร้อง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกฟากของซอย เป็นเสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกน้ำ เสียงหอบหายใจเร่งร้อนและหนักหน่วง เงาของผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งตรงเข้ามา เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ริมฝีปากสั่นระริกดวงตาเบิกโพลง เด็กของเธอ เด็กที่เธอเพิ่งทิ้งไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ไม่ได้อยู่ลำพัง หมาตัวนั้นยังคงเฝ้าเด็กไว้ไม่ขยับหนี สายตาของมันสบกับเธอ นิ่งลึกจ้องเขม็ง ในดวงตาหมาคู่นั้นมีบางสิ่งที่ทำให้หญิงสาวสถาน ไม่ใช่เพียงแค่ความดุร้าย แต่เป็นคำถามที่เธอไม่อยากตอบ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นกระหน่ำ หมาตัวนั้นไม่ขยับไม่ขู่ไม่เห่า แต่มันยังคงจ้อง สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามที่เธอเองก็ไม่อาจหลบหนี ฝนกระหน่ำลงหนักขึ้นพื้นเปียกลื่น เด็กน้อยไอแผ่วๆร่างเล็กสั่นสะท้านอยู่ใต้ขนเปียกชื้นของหมา หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่น เธอไม่ควรกลับมาไม่ควรมองไม่ควรลังเล แต่ขากลับก้าวไม่ออก เธอจ้องเด็กน้อย เลือดเนื้อของเธอเอง มือเริ่มสั่นไม่แน่ใจว่าเพราะความหนาวหรือเพราะความหวาดกลัว เธอกลัวอะไร กลัวสายตาของหมา กลัวความจริงที่กำลังกัดกินหัวใจ หมาค่อยๆขยับใช้จมูกดุนร่างทารกเบาๆมันเงยหน้าขึ้นมองเธออีกครั้ง คราวนี้ไม่มีความกร้าวไม่มีความสงสัย มีเพียงความเงียบงันที่หนักอึ้งจนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอเม้มปากน้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทำไม ทำไมหมาตัวนี้ถึงไม่ทอดทิ้งเด็กคนนี้ ทำไมมันถึงปกป้องเด็กที่เธอเองกลับละทิ้ง เธอสะบัดหัวแรงๆ เธอจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกผิดกัดกินเธออีกต่อไป เด็กคนนี้ไม่ควรเป็นภาระของเธอ ไม่ควร เธอหันหลังตั้งใจจะเดินจากไปอีกครั้ง แต่เสียงเล็กๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงร้องไห้ เป็นเสียงครางเบาๆของเด็กน้อยที่กำลังดิ้นขยับ หญิงสาวหยุดชะงัก เธอกลืนน้ำลายร่างกายแข็งทื่อ หมาขยับตัวใช้จมูกดุนเด็กไปทางเธอช้าๆ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหอบลมหายใจหนักๆ แต่ไม่ใช่ของหมา เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง เงาเคลื่อนไหวอยู่ปลายซอย ไม่ใช่เธอคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนี้ เธอแข็งค้างรู้สึกถึงสายตาที่มองมา เงาดำสูงใหญ่ขยับจากมุมมืดของซอย เสียงหอบหายใจหนักหน่วงดังใกล้เข้ามา ฝนยังคงตกแรงแต่ตอนนี้เสียงฝนกลับถูกกลบด้วยเสียงฝีเท้า หญิงสาวตัวสั่นร่างแข็งทื่อ เธอไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป มือของเธอเย็นเฉียบเหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ เงานั้นขยับช้าๆใต้แสงไฟถนนที่กระพริบพร่า แล้วเธอก็เห็น ชายร่างผอมสูงดวงตาโหลลึกใต้เงาหมวกเปียกชื้น เสื้อผ้าเก่าขาดรุ่ยลมหายใจหนักหน่วง เขายืนอยู่ตรงปลายซอยมองมาทางเธอ เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกผิด เขาไม่ได้แค่เดินผ่านมา เขายืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองเธอและเด็กน้อย หมาตัวนั้นคำรามต่ำๆหางชี้ตรงร่างเกร็งแข็ง หญิงสาวก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นรัวดังก้องในหู ชายแปลกหน้าขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อยรอยยิ้มที่ไม่อาจอ่านความหมายได้ เด็กนั่น เสียงของเขาแหบพร่าต่ำลึก หญิงสาวสะดุ้งเฮือก สายฝนเย็นจัดแต่ฝ่ามือของเธอกลับร้อนเผา หมาตัวนั้นยืนขวางเด็กไว้ดวงตาวาววับจ้องเขม็ง ชายแปลกหน้าก้มมองเด็กน้อยรอยยิ้มนั้นไม่จางหาย เธอจะทิ้งมันไปอีกหรือเปล่า คำถามนั้นกรีดลึกเข้าไปในอก หญิงสาวเม้มปากแน่นตัวสั่นสะท้าน ฝนยังตกหนักเสียงหัวใจของเธอเต้นดังกว่าเสียงน้ำกระทบพื้น เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แต่เธอรู้ว่า คืนนี้ยังอีกยาวนาน และเธอไม่แน่ใจว่าเธอจะออกจากซอยนี้ไปได้หรือไม่ เธอกลืนน้ำลายลงคอฝ่ามือเย็นเฉียบแต่เหงื่อซึมออกจนชื้น สายตาของชายแปลกหน้าจ้องมองมานิ่งลึกราวกับกำลังอ่านใจเธอ หมาตัวนั้นยังคงยืนขวางกรงเล็บจิกลงกับพื้นเปียก เสียงคำรามต่ำดังลอดออกมาจากลำคอของมัน ฝนยังคงตกเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังแทรกความเงียบ หญิงสาวขยับริมฝีปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เธอควรวิ่งหนีไปเสียตอนนี้ แต่ขาของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายแปลกหน้าก้าวเข้าใกล้อีกนิด กลิ่นแปลกๆลอยมาตามลมกลิ่นเหมือนสนิมและดินเปียก เธอเบือนหน้าหนีไม่กล้ามองสบตาเขา เสียงเด็กน้อยครางเบาๆ มือเล็กๆโผล่พ้นออกมาจากผ้าขาดรุ่งริ่งกำอากาศว่างเปล่า หัวใจของเธอบีบรัดแน่น เธอจะปล่อยเด็กไปอีกครั้งจริงๆใช่ไหม เสียงนั้นกระซิบชิดเข้ามาใกล้ เธอหอบหายใจถอยหลังไปอีกก้าว แต่แล้ว หมาตัวนั้นพุ่งเข้าขวางกัดฟันแน่นคำรามลึกกว่าเดิม ดวงตาของมันเป็นประกายไม่ใช่เพียงเพราะไฟถนนแต่มันเต็มไปด้วยแรงโทสะ มันรู้ มันรับรู้ถึงบางสิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจ ชายแปลกหน้ายืนนิ่งไม่หวั่นเกรง เขามองหญิงสาวอีกครั้งรอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอยู่ แต่มันดูผิดแปลก เหมือนเขาไม่ได้ยิ้มเพราะความพอใจ แต่ยิ้มเพราะเขารู้ว่าเธอไม่มีทางหนีไปจากตรงนี้ได้อีกแล้ว หญิงสาวกำมือแน่นรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกแทรกซึมไปทั่วร่าง สายฝนยังคงตก คืนยังอีกยาวไกล และซอยนี้ไม่ใช่ที่ที่เธอควรจะอยู่แม้แต่วินาทีเดียว หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก ขาของเธอสั่นแต่กลับไม่สามารถขยับหนีไปได้ สายฝนยังคงโปรยลงมาพื้นดินชุ่มน้ำจนเฉอะแฉะ เสียงฝีเท้าของชายแปลกหน้าดังก้องในซอยเงียบงัน เขาก้าวเข้าใกล้จนเธอได้กลิ่นเนื้อตัวเปียกชื้นผสมกลิ่นสนิมและอะไรบางอย่างที่น่าสะอิดสะเอียน หมาตัวนั้นยังคงยืนขวางใช้ร่างเปียกปอนของมันบังเด็กน้อยไว้ มันไม่คำรามแล้ว แต่ดวงตาของมันจับจ้องชายแปลกหน้าไม่กระพริบ เงาของเขาทอดยาวใต้แสงไฟถนนที่กระพริบติดๆดับๆ หญิงสาวหายใจไม่ทั่วท้อง เขาก้มหน้าลงเล็กน้อยมองเธอผ่านเงาหมวกที่บดบังครึ่งใบหน้า เธอคิดว่าแค่หนีไปมันจะจบแล้วเหรอ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่แทรกซึมเข้าไปในหูของเธอชัดเจน เธอกลืนน้ำลายฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกลงในเนื้อ เธออยากหนี เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่ขาของเธอกลับไม่ยอมขยับ ชายแปลกหน้าเงียบไปชั่วขณะ สายตาของเขาลดต่ำลงมองเด็กที่ซุกตัวอยู่ใต้ร่างหมา ดวงตาของเขาเป็นเงาลึกยากจะอ่าน ริมฝีปากของเขายกขึ้นเล็กน้อย เด็กคนนี้ เสียงของเขาขาดห้วงก่อนจะเอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับครุ่นคิด ควรได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวตัวแข็งทื่อ ลมหายใจเธอสะดุดหัวสมองตื้อไปหมด หมาตัวนั้นขยับเล็กน้อยยืนจังก้าไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เสียงของฝนที่ตกกระทบหลังคาสังกะสีกลับฟังดูห่างไกลออกไป หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เธอรู้ว่า เธอกำลังจะต้องเลือก เลือกที่จะเดินหนีไปอีกครั้ง หรือเลือกที่จะอยู่แม้ว่ามันอาจสายเกินไปแล้วก็ตาม เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ลมหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฝนยังตกหนักความหนาวเย็นซึมลึกเข้าไปถึงกระดูก หมาตัวนั้นไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มันยังคงจ้องเขม็งไปที่ชายแปลกหน้าร่างเกร็งขนลุกชัน ชายแปลกหน้ายืนนิ่งดวงตาใต้เงาหมวกยังจับจ้องมาที่เธอ ริมฝีปากของเขายังคงยกเป็นรอยยิ้ม แต่ยิ่งมองเธอก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ทั่วไป เธอจะเลือกอะไร เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ดังก้องอยู่ในหู เธออยากพูดอะไรสักอย่างอยากกรีดร้องอยากหันหลังแล้ววิ่งหนี แต่ทำไม่ได้ เท้าของเธอหนักเหมือนถูกโซ่ล่าม สายตาของเธอเหลือบไปมองเด็กน้อยที่นอนตัวสั่นอยู่ใต้ร่างหมา มือเล็กๆกำอากาศว่างเปล่าปากเล็กซีดเผือดจากความหนาว หัวใจเธอบีบรัดแน่น นี่คือเด็กที่เธอเพิ่งตัดสินใจจะทิ้งไป แต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจแล้ว เธอกลับมาที่นี่ทำไมกันแน่ เพราะความรู้สึกผิด เพราะเธอเปลี่ยนใจ หรือเพราะอะไรกันแน่ เธอหอบหายใจรู้สึกเหมือนอากาศกำลังบางลง เธอไม่ต้องห่วง เสียงของชายแปลกหน้าทำให้เธอสะดุ้ง เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาเบิกกว้าง ฉันดูแลเด็กให้เธอเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้หมาตัวนั้นคำรามเสียงดังฟันขาววับสะท้อนแสงไฟ หญิงสาวถอยหลังแทบไม่ทัน หัวใจเธอเต้นโครมคราม บางอย่างในตัวชายคนนี้ทำให้เธอรู้ว่าถ้าเขาแตะต้องเด็กไป เธออาจไม่มีวันได้เห็นเด็กคนนี้อีกเลย เธอกัดริมฝีปากเลือดซึมจากแรงกดของฟัน เธอไม่ควรลังเลอีกแล้ว เธอจะเลือกอะไร เธอจะหนีหรือจะทำในสิ่งที่เธอควรทำตั้งแต่แรก เธอหายใจหอบร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความกลัว ฝ่ามือเปียกชื้นไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือน้ำฝนที่ไหลซึมลงมาตามแขน ชายแปลกหน้าขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว เงาของเขาทอดยาวใต้แสงไฟถนนที่กระพริบวูบวาบ ฉันจะดูแลเด็กให้เอง เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล หมาตัวนั้นไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว มันย่อตัวลงเล็กน้อยหูลู่ไปข้างหลังฟันขาววับแยกออกจากริมฝีปาก เสียงคำรามต่ำลึกของมันดังสถานอยู่ในอกของเธอ ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาแหบพร่าฟังดูเหมือนเสียงโลหะเสียดสีกัน อย่าดื้อไปหน่อยเลย เขาเอื้อมมือออกมานิ้วเรียวยาวซีดขาวจนน่าขนลุก เธอเบิกตากว้าง ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเชื่องช้า มือของเขาใกล้เข้ามา เธอรู้ว่าถ้าเขาสัมผัสเด็กได้ทุกอย่างจะจบลง เธอไม่มีวันอภัยให้ตัวเอง ร่างของเธอขยับไปก่อนที่สมองจะสั่งการ เธอพุ่งไปข้างหน้ารวบตัวเด็กมากอดแน่น หมาตัวนั้นกระโจนเข้าหาชายแปลกหน้าในเสี้ยววินาทีเดียวกัน เสียงเห่ากึกก้องเสียงฟันขบกันดังฉับ ร่างชายแปลกหน้าผงะไปข้างหลัง เธอรีบหันหลังวิ่งสุดแรงเกิด เด็กในอ้อมแขนยังตัวสั่นแต่มีไออุ่นเล็กๆแผ่ออกมา เธอรู้เพียงอย่างเดียว เธอจะไม่มีวันทิ้งเด็กนี้อีกแล้ว เสียงฝีเท้าดังตามหลังเสียงหมาคำรามเสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าชายคนนั้นจะตามมาหรือไม่ แต่เธอรู้ว่าเธอจะต้องหนี ต้องหนีให้พ้นจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เธอกอดเด็กแน่นวิ่งฝ่าฝนสุดกำลัง ลมหายใจหอบกระชั้นหัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้าหนักๆตามมาติดๆ เสียงคำรามของหมาดังลั่นตามมาด้วยเสียงบางอย่างกระแทกกับพื้น เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง ซอยมืดแคบและเปียกลื่นฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า เธอสับเท้าเร็วขึ้นหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เด็กน้อยในอ้อมแขนขยับเล็กน้อยเสียงครางแผ่วๆดังขึ้น ห้ามเป็นอะไรนะ เธอพึมพำ เสียงข้างหลังยังคงดังไม่หยุด เสียงลากฝีเท้าหนักๆ เสียงหอบหายใจแหบพร่าของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอกัดฟันแน่นขาทั้งสองข้างเจ็บจนชา ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่ไฟถนนกระพริบวูบวาบ ถ้าไปถึงตรงนั้นเธออาจรอด แค่ไม่หยุดแค่ไม่หันกลับไป แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงที่ทำให้เธอชะงักแทบหยุดหายใจ เสียงร้องโหยหวนของหมา เธอเบิกตากว้างหัวใจเหมือนถูกบีบอย่างแรง ไม่ หมาตัวนั้น มันกำลังสู้เพื่อเธอและเด็ก เธอเม้มปากแน่นร่างกายสั่นสะท้าน เธอควรหนี แต่ถ้าหมานั่น ถ้ามัน เสียงฝนดังกลบทุกอย่างแต่เสียงครางแผ่วเบาของหมานั้นยังชัดเจน เธอไม่สามารถทิ้งมันได้อีกตัวหนึ่ง เธอกัดฟันแน่นหันหลังกลับไปทั้งที่ขาสั่นระริก ภาพที่เธอเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หมาตัวนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเปียกชื้น แอ่งน้ำใต้ร่างของมันไม่ได้มีเพียงน้ำฝนแต่มีของเหลวสีเข้มข้นไหลซึมออกมา ดวงตาของมันยังคงเปิดอยู่จ้องมองมาทางเธอ ริมฝีปากแยกออกเล็กน้อยราวกับยังพยายามคำรามแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เธอรู้สึกเหมือนร่างกายถูกกระชากออกจากจิตวิญญาณ ไม่นะ เสียงของเธอสั่นเครือกลืนก้อนแข็งในลำคอลงไม่ได้ สายฝนยังคงตกกระหน่ำลงมาแต่เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว แล้วเธอก็เห็น ชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่เหนือร่างหมา เงาของเขาทอดยาวในความมืดใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เงาหมวก แต่ริมฝีปากของเขายังคงยกเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มเย็นชา รอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่บนใบหน้าของมนุษย์ เขาก้มลงเล็กน้อยปลายนิ้วแตะลงที่ศีรษะของหมาเบาๆราวกับกำลังแสดงความเมตตา แต่เธอรู้ มันไม่ใช่ความเมตตา มันเป็นความพึงพอใจ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองเธอดวงตาโหลลึกเปล่งประกายแปลกประหลาดใต้เงาหมวก เธอจะหนีต่อไปไหม เสียงของเขาเบาแต่ดังก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอหอบหายใจตัวสั่นสะท้าน มือที่กอดเด็กน้อยแน่นสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธออยากหนี เธอควรหนี แต่ข้างหน้ามีเพียงถนนมืดข้างหลังมีเพียงฝันร้ายที่ไม่อาจหลีกหนี และข้างๆเท้าของชายแปลกหน้า คือร่างของหมาผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เธอรู้แล้วว่าต้องเลือกอะไร เธอหันหน้ากลับมาดวงตาแข็งกร้าวขึ้นแม้ร่างกายจะยังสั่น ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ งั้นเหรอ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ฝนยังคงตกหนัก คืนยังอีกยาวไกล และการเผชิญหน้าที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เธอกลืนน้ำลายลงคอพยายามไม่ให้ความกลัวกลืนกินเธอไป มือที่กอดเด็กน้อยแน่นยังคงสั่นแต่สายตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป ชายแปลกหน้าหยุดยืนตรงหน้าเธอห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว สายฝนทำให้เสื้อผ้าของเขาแนบลู่กับร่าง รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ แต่ดวงตา มันว่างเปล่าและลึกดำเหมือนหลุมที่ไร้ก้นบึ้ง เธอคิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหรอ เสียงของเขากระซิบแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในหัวของเธอ เธอไม่ตอบ เธอค่อยๆถอยหลังขยับเท้าไปอย่างระมัดระวัง เด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อยซุกหน้าลงกับอกของเธอ เธอรู้ว่าเธอไม่มีเวลามาก เธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่เขาเร็วกว่า ชายแปลกหน้าขยับในพริบตาร่างของเขาเหมือนเคลื่อนผ่านม่านฝนโดยไม่มีเสียงฝีเท้า เธอเบิกตากว้างพยายามกระชากตัวเด็กออกห่าง แต่เขาเอื้อมมือมาจับแขนเธอไว้แน่น แรงบีบเย็นเฉียบจนเธอสะดุ้ง เหมือนมือของเขาไม่มีเลือดเนื้อ เธอกัดฟันพยายามสะบัดแขนให้หลุด แต่ยิ่งดิ้นแรงของเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ดวงตาของเขาเพ่งมองเธออย่างเยือกเย็น เธอไม่มีวันหนีพ้นหรอก เสียงของเขาเหมือนแทรกซึมเข้าไปในหัวเธอ เธอหายใจหอบรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวถูกบีบอัด เด็กในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้เบาๆ เธอไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เธอเงยหน้าขึ้นจ้องตาเขากลับ และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงคำรามต่ำดังขึ้นอีกครั้ง เธอเบิกตากว้าง ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง มันเป็นเสียงที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว เสียงคำรามของหมาตัวนั้น เธอหันขวับไปมอง ร่างของมันยังคงนอนแน่นิ่งแต่ดวงตา ดวงตาของมันยังไม่ยอมปิดลง มันพยายามยันตัวขึ้นขากรรไกรขบแน่นกรงเล็บจิกพื้นจนดินเลอะไปทั่ว แม้ว่าร่างกายของมันจะอ่อนแรง แต่สายตาของมันยังเต็มไปด้วยแรงโทสะ มันยังไม่ยอมแพ้ ชายแปลกหน้าหันไปมองหมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าของเขา เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่แตกต่างออกไป เขาไม่พอใจ เขากำลังโกรธ และนั่นคือโอกาสเดียวของเธอ เธอสูดหายใจเข้าลึกข่มความกลัวให้จมหายไป แล้วเธอก็ วิ่ง ฝ่าฝนฝ่าความมืด ออกจากซอยที่ไม่ควรมีใครเดินเข้ามาตั้งแต่แรก เธอวิ่งสุดแรงเกิดฝ่าความมืดและสายฝนที่กระหน่ำลงมา เด็กในอ้อมแขนร้องไห้สะอึกสะอื้นแต่มือน้อยๆยังคงกำเสื้อของเธอแน่น เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่เธอได้ยิน เสียงคำรามต่ำของหมา เสียงขู่ฟ่อของชายแปลกหน้า และเสียงฝีเท้าที่ไม่ควรเป็นไปได้ มันดังเกินกว่าฝีเท้าของมนุษย์ปกติ เธอรู้ว่าเขากำลังตามมา เธอกัดฟันแน่นพยายามเร่งฝีเท้าแม้ขาจะเจ็บจนชา ข้างหน้าคือถนนใหญ่ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าดูเลือนรางราวกับอยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เธอจะต้องไปให้ถึง ต้องไปให้พ้นจากที่นี่ เสียงฝีเท้าด้านหลังดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เธอได้ยินเสียงหายใจแหบพร่าของชายแปลกหน้าอยู่แทบข้างหู เธอกรีดร้องออกมาสะบัดแขนออกไปข้างหลังหวังผลักไสเขาออกไป แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงเห่ากึกก้อง เสียงกรงเล็บขูดไปกับพื้นถนน แล้วเสียงของบางอย่างที่พุ่งกระแทกกันเต็มแรง เธอหันขวับไปมอง ภาพที่เธอเห็นทำให้ขาเธอแทบอ่อนลงกับพื้น หมาตัวนั้นกระโจนเข้าหาชายแปลกหน้าเต็มแรง ทั้งสองร่างกลิ้งไปกับพื้นเปียกปอนไปด้วยน้ำฝนและโคลน ชายแปลกหน้าคำรามออกมาเป็นเสียงที่ไม่มีมนุษย์คนไหนควรทำได้ แต่หมาไม่ปล่อยให้เขาตั้งตัว มันกัดเข้าที่แขนของเขาเต็มแรง ฟันของมันฝังลึกเข้าไปในเนื้อ เธอเห็นชายแปลกหน้าบิดตัวด้วยความเจ็บปวด เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยโทสะ แต่ดวงตาของเขา ครั้งนี้ไม่มีแววเย้ยหยันไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป มีเพียงความโกรธเกรี้ยวและความกลัว ใช่ เขากลัวหมาตัวนี้ เธอไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เธอกระชับเด็กในอ้อมแขนแล้วออกวิ่งอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่หันกลับไปอีกเลย เสียงเห่ายังคงดังอยู่ข้างหลัง แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นในความมืด เสียงกรีดร้องของชายแปลกหน้า เสียงที่ฟังดูเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แล้วทุกอย่างก็เงียบลงในทันที เธอหยุดหอบหายใจเมื่อมาถึงถนนใหญ่ ไฟถนนส่องสว่างอยู่เหนือหัวเสียงรถแล่นผ่านเป็นระยะ เธอก้มมองเด็กในอ้อมแขน เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองเธอดวงตาใสแจ๋วเต็มไปด้วยน้ำตา เธอลูบศีรษะเด็กเบาๆข่มเสียงสะอื้นที่จุกอยู่ในอก แต่แล้ว เธอก็นึกขึ้นได้ หมาตัวนั้น มันยังอยู่ข้างหลัง เธอหันกลับไปมองซอยมืด ไม่มีเสียงใดๆ ไม่มีร่างของชายแปลกหน้า ไม่มีร่างของหมา มีเพียงความว่างเปล่า และสายฝนที่ยังคงตกกระหน่ำลงมา มันหายไป เธอกัดริมฝีปากสองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เธอรู้ว่าเธอควรเดินออกไปจากตรงนี้ ควรไปให้ไกลจากทุกอย่าง แต่เธอไม่อาจละสายตาจากซอยมืดนั้นได้เลย เพราะเธอรู้ว่า หมาตัวนั้นจะไม่มีวันทิ้งเธอ แม้ในความตายก็ตาม เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสายฝนตกกระทบผิวเย็นเยียบแต่เธอไม่รู้สึกถึงมันอีกต่อไป หัวใจยังเต้นแรงจากความหวาดกลัวและโศกเศร้า เธอควรเดินออกไปจากตรงนี้ แต่เธอกลับก้าวไปข้างหน้า ข้างหน้าสู่ซอยมืดที่เธอเพิ่งหนีออกมา เธอไม่แน่ใจว่าทำไม บางอย่างดึงเธอกลับไป หรือบางที มันอาจเป็นแค่คำสัญญาที่เธอไม่เคยพูดออกมา เธอกัดฟันแน่นยืนอยู่ที่ปากซอย ดวงตาจ้องมองเข้าไปข้างในพยายามเพ่งมองผ่านม่านฝนที่บดบังทุกอย่าง ไม่มีร่างของชายแปลกหน้าไม่มีร่างของหมา มีเพียงเงาสลัวของกำแพงเปียกชื้นและถนนที่เงียบสงัด เธอไม่ควรกลับไป เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง เธอสะดุ้งหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เป็นชายชราในเสื้อกันฝนสีซีดเขายืนอยู่ใต้แสงไฟถนนมือถือไม้เท้าเก่าๆ ดวงตาของเขาขุ่นมัวแต่ยังคงมีแววบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือก คุณว่าอะไรนะ เธอถามเสียงเบา ชายชราไม่ตอบทันทีแต่ทอดสายตามองเข้าไปในซอย มันยังอยู่ที่นั่น เขาพูดช้าๆ เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง หมายถึงหมานั่นเหรอคะ ชายชราหันกลับมามองเธอ ฉันหมายถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นั่น เธอรู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูกสันหลัง ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือที่สั่นเล็กน้อยออกมา เด็กคนนั้นปลอดภัยแล้วเธอเองก็ควรไปได้แล้ว เธอเม้มริมฝีปากแน่นมองไปที่เด็กในอ้อมแขน เด็กน้อยเงียบไปแล้วตากลมจ้องมองเธอเหมือนจะรับรู้ทุกอย่าง เธอหันกลับไปมองซอยมืดเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหมานั่นล่ะ เธอกระซิบ ชายชราหรี่ตามองเธอก่อนพูดด้วยเสียงแผ่วเบา บางสิ่งไม่เคยจากไปจริงๆหรอก เธอขมวดคิ้วคำพูดของเขาทำให้เธอไม่สบายใจอย่างประหลาด แต่ก่อนที่เธอจะถามอะไรต่อ สายลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านตัวเธอ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหอบหายใจแผ่วเบา เสียงกรงเล็บขูดไปกับพื้นเปียก เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจ เธอหันขวับกลับไปมองซอยนั้นอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไร มีเพียงความมืดและสายฝนที่ตกกระหน่ำ ทว่า เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองเธออยู่ บางสิ่งที่ยังไม่ไปไหน บางสิ่งที่ยังคงเฝ้าดูเธอ และบางสิ่งที่จะไม่มีวันทอดทิ้งเธอ แม้ในความตายก็ตาม เธอสูดลมหายใจลึกสัมผัสได้ถึงความเย็นวาบที่ไหลผ่านสันหลัง สายฝนเริ่มซาลงเสียงหยดน้ำที่กระทบพื้นเบาลงเรื่อยๆ ซอยมืดยังคงเงียบสงัดราวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงภาพหลอน แต่เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง บางสิ่งยังอยู่ที่นั่น เธอหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะพึมพำออกมาเบาๆ ขอบใจนะ เสียงของเธอแทบจมหายไปในสายลมแต่เธอหวังว่ามันจะไปถึง เธอเปิดเปลือกตาขึ้นมองเข้าไปในความมืดเป็นครั้งสุดท้าย แม้ไม่มีใครตอบกลับมา แม้ไม่มีเสียงใดดังขึ้น แต่เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างในอก ความอบอุ่นจางๆที่หลงเหลืออยู่ มันเพียงพอแล้ว เธอกระชับอ้อมแขนที่โอบเด็กน้อยแล้วหันหลังให้กับซอยนั้น เธอเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้มแข็งที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัว ชายชรามองตามเธอเงียบๆดวงตาเป็นประกายแปลกๆ ก่อนที่เขาจะหันกลับไปมองซอยมืดเช่นกัน ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มบางๆ และในขณะที่เธอก้าวเดินจากไป สายลมก็พัดแผ่วเบาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาตามหลังเธอมาเพียงครู่หนึ่งก่อนจะเลือนหายไป เธอรู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันเห็นมันอีก แต่เธอรู้ มันจะเฝ้ามองเธอเสมอ มันจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอ แม้ในความตายก็ตาม จบ